วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย
บ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัย
ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมสมาชิกอาจารย์เช้าชาแนลทุกท่านนะครับวันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกจะนำเรื่องใหญ่ระหว่างพระภิกษุกับอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเรื่องนี้จะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในสมัยพุทธกาลแล้วก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ในสมัยนี้เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่ามีเหตุมีปัจจัยพร้อมนะครับเรื่องใหญ่ตรงนี้ไม่ค่อยดีครับเป็นเรื่องของ การที่พระสงฆ์คว่ำบาตรอุบาสกอุบาสิกาถือว่าเป็นการลงโทษอุบาสกอุบาสิกาอย่างหนักหนาสาหัสมากในความเชื่อของพระพุทธศาสนาแล้วก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่จริงๆจึงจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับวันนี้จะขอนำเรื่องการคว่ำบาตรมาเล่าสู่กันฟังนะครับไปเปิดพระวินัยปิฎกเล่มที่7นะครับอยู่หน้า30ต้นๆเลยนะครับอยู่ในคุตกวัตถุขันธกะนะครับซึ่งเป็นวรรคของพระวินัยปิฎกเรื่องของการคว่ำบาตรไปดูกันครับว่าลักษณะของการคว่ำบาตรของพระภิกษุที่จะเกิดขึ้นแก่อุบาสกอุบาสิกานั้นมีลักษณะเป็นเช่นไร พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้อย่างไร ภิกษุทั้งหลาย สงฆ์พึงคว่ำบาตรแก่อุบาสกผู้ประกอบด้วยองค์8ประการ คือ 1. ขวนขวายเพื่อมิใช่ลาภแห่งภิกษุทั้งหลาย 2. ขวนขวายเพื่อมิใช่ประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลาย 3. กระทำการเพื่ออยู่ไม่ได้แห่งภิกษุทั้งหลาย 4. ด่าว่าเปรียบเปรยภิกษุทั้งหลาย 5. ยุยงภิกษุทั้งหลายให้แตกกัน 6. กล่าวติเตียนพระพุทธเจ้า 7. กล่าวติเตียนพระธรรม 8. กล่าวติเตียนพระสงฆ์ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้คว่ำบาตรแก่ บุคคลผู้ประกอบด้วยองค์8ประการนี้ ท่านผู้ฟังครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของการที่พระสงฆ์ มีอานัตกันก็คือตกลงกันว่าจะงดการเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้ที่ มีลักษณะ8ประการ ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติไว้นะครับ แต่ว่าบุคคลที่ถูกคณะสงฆ์คว่ำบาตรเนี่ยต่อมาเกิด รู้สึกสำนึก ใน ตนเองนะครับแล้วก็เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย พระสงฆ์ก็สามารถที่จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วก็มีมติหงายบาตรเพื่อให้อุบาสกหรือว่าบุคคลนั้นได้ทำบุญทำกุศลทนุบำรุงพระพุทธศาสนาศึกษาพระธรรมวินัยต่อไปเรื่องนี้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราก็นึกว่าพระสงฆ์ท่านทำอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งพระสงฆ์ก็ไม่ค่อยทำนะฮะไม่ค่อยที่จะให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองก็ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกพุทธบริษัทก็คืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็ควรที่จะรับรู้และก็ต้องมีความระมัดระวังในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ครับเมื่อไหร่จิตอกุศลเกิดขึ้นต้องรีบเบรกหรือว่ารีบหยุดแล้วก็ ละลายจิตเหล่านั้นให้ออกไปนะครับเอาละครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไปชักชวนเพื่อนๆมากดติดตามช่องอาจารย์เช้าซึ่งตอนนี้มีเรื่องราวที่น่ารู้รวมแล้วเป็นพันๆเรื่องครับก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันสนับสนุนสร้างกุศลแผ่กุศลด้วยการกดไลค์กดแชร์ไปนะครับสวัสดีครับ